สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมน้องดาวนะคะ น้องดาวนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาตัดนะคะ ดอกนะคะที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยขั้วดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะออกนะคะ นะแล้วก็ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะคะ ก็คือ มันจะกลายพันธุ์นะคะ ออกมาก็คือตลาดไม่ต้องการนะคะ ก็จะตัดออกนะ แล้วก็มานะคะ มาเลาะ ดู อันนี้ อาจจะเกิดจากหนอน นะคะ มาเลาะดูนะคะที่ฉีด หนอนนะคะ ที่ฉีดเชื้อ BT ไปนะคะกำจัดหนอนนะคะ ไปเมื่อวานเนาะรอบที่2นะคะ ก็คือฉีดห่างกัน3วันนะคะ ฉีดห่างกัน3วันนะคะ เพิ่งฉีดไปเมื่อวานนะคะ อีกรอบเป็นรอบที่2นะคะ วันนี้นะคะทั้งแปลงนะ แปลงนี้ 2,000 แปลงนี้นะคะ 2,200 2,200 กว่าต้นเนาะ 2,200 กว่าต้นน่าจะประมาณ1งานนะคะ นะไม่เจอนะคะ ไม่เจอหนอนเลยเนาะอ๋อไม่ใช่ไม่เจอเลยค่ะ เจออยู่แค่2ดอกนะคะ เป็นดอกที่อยู่ บริเวณใต้ๆน่าจะเป็นการฉีด BT นะคะ เข้าไป ไม่ถึงเนาะ นะการ แสดงว่านะคะ ผลนะคะแสดงว่าสาร BT ตัวนี้นะคะ สาร BT ตัวนี้นะคะใช้ได้ มีประสิทธิภาพนะคะมากเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ กำลังเริ่ม ใช้สาร จุลินทรีย์ชีวภาพนะคะ เชื้อ BT นะคะ มากำจัดหนอนในแปลงเนาะ นะคะ แล้วก็บำรุงด้วย ชีวภาพนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็กำจัดเชื้อรา เอาเมื่อวานนี้ก็ใส่ ตัวเชื้อราไปด้วยนะคะ คือปูนขาวผสมน้ำนะคะ ฉีดพ่นในแปลงนี้นะคะ ช่วงแรกนะคะจะใช้ก่อนตอนที่ต้นยังเล็กนะคะ ที่ ไม่มีหนอนนะคะ ต้องไม่ได้กำจัดหนอนนะคะ ก็จะใช้เชื้อ ราไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ต่างๆนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ดอกไม่สมบูรณ์ก็จะตัดทิ้งก่อนนะคะ เพื่อให้ ไปเลี้ยงลำต้นนะคะ ไปเลี้ยงดอก ไปเลี้ยงในดอกอื่นๆนะคะ ให้เจริญเติบโตเนาะ ดูนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ทั้งแปลงเนาะ ทั้งแปลง 2,000 กว่าต้นนะคะ แทบจะไม่มีหนอนนะคะ ที่เกิดใหม่เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นหนอนที่ งวดที่แล้วที่กำจัดไปแล้วนะคะ ก็มาเด็ดออกนะคะ นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็น มะเขือนะคะกำลังออกดอกนะ กำลังออกดอกนะคะ ตรงนู้นนะคะ ปลูกไว้แค่100ต้นเท่านั้นนะคะ กำลังออกดอกตรงนี้เป็น ปลอดสารนะคะ จากปลอดสารค่ะ ตรงนู้นเป็นพริกนะคะ ปลูกเองกินเองนะคะ ใช้แบบปลอดสารนะคะ ปลอดภัยกับเราด้วยเนาะ กำลังจะเป็นลูกนะคะ ทำแบบชีวภาพนะคะ ปลอดสารเลยนะคะ แปลง ดาวเรืองตรงนี้นะคะ กำลังจะเป็นแปลงที่ปลอดสารเหมือนกันค่ะ ปลอดสารนะคะ เพราะว่าใช้ตัว BT นะคะ ได้ผลนะคะ ต่อไปก็จะไม่ได้ ใช้ สารพิษแล้วนะคะ ก็จะยังใช้สารเคมีอยู่ก็คือเป็นจำพวกปุ๋ยนะคะ เป็นจำพวกปุ๋ยเคมีต่างๆนะคะ แต่ว่าปุ๋ยเคมีนี้นะคะ ไม่มี ก็ไม่ได้เป็นสารพิษนะคะ เพราะว่า อย่างพวกไนโตรเจนนะคะ ก็เป็นการตรึงนะตรึงจากอากาศนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ เป็นดอกที่กลายพันธุ์แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังจะพบค่ำเนาะ นะคะ แล้วก็มาให้น้ำน้องดาวด้วยนะคะ ตรงนู้นนะคะ พนักงานให้น้ำน้องดาวเนาะ สูบจากป่าข้าวโพดตรงนู้นนะคะ วันนี้สูบจากป่าข้าวโพดปล่อยเข้ามาในแปลงเนาะ น้องดาวสวยมากเลยนะคะ ตัดไปมีดที่3แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหนอนชอนใบนะคะ ก็จะ นี่นะคะ เนาะตรง แล้วก็นะคะมาทำการนะคะ เอาใบข้างล่างเนี่ยนะคะ ออก เพื่อที่จะทดลองว่าถ้าเราเอาใบออกตรงนี้นะคะ พืชเขาหน้าที่จะนำสารอาหาร นะคะ ไปเลี้ยงดอกได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ตัดมีดที่3แล้วนะคะ ตัดขายดอกน้องดาวเป็นมีดที่3แล้วนะคะ ก็ดอกก็ยังเยอะอยู่เนาะ ดอกก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ ศึกษานะคะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้าแปลงทุกวันนะคะ ช่วงนี้ทำแบบไม่ได้ใช้แรงงาน จากที่อื่นนะคะ ก็จะเป็นเอาแรงเพื่อนๆนะคะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะตัดออกเนาะ เพื่อที่จะให้สารอาหารต่างๆนะคะ ได้ไปเลี้ยงดอกที่สมบูรณ์นะคะ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วก็ยังมีนะ มองไม่ทั่ว เนาะ จากทั้งแปลงเลยนะคะ ทั้งแปลง 2,200 กว่าต้นเนาะ ไม่พบหนอนอยู่แค่2ดอกนะคะ นอกนั้นก็คือเป็น ดอกเก่าที่ตายที่โดนหนอนกัด แล้วก็ไม่มีตัวหนอนแล้วในดอกนั้นแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่ในถุงเนี้ยนะคะ เต็ม3ถุง เต็มประมาณเกือบ4ถุงนะคะ เกือบ4ถุงนะคะ เนาะ นะคะ บรรยากาศ ยามเย็นนะ พริกนะคะ พริกกำลังออกดอกนะคะ ทุก ส่วนในนี้นะคะ ปลอดสารนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ก็จะ กินนะคะ ปลอดภัยเนาะ จะส่วนมากจะใช้สารชีวภาพนะคะ ปน ปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะคะ ปุ๋ยเคมีนี่ไม่ใช่สารพิษนะคะ เป็นสารเคมี ที่ไม่ใช่สารพิษนะคะ นี่นะคะ จ้าวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชมผลลัพธ์นะคะ ของการใช้ สาร BT นะคะ กำจัดหนอน ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ แปลงนี้นะคะยังใช้ สารเคมีนะคะ ก็คือใช้ EMA X นะคะ ในการกำจัดหนอนเนาะ อันนี้ก็คือจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนแรกใช้ EMA X ในการกำจัดหนอนนะคะ ช่วงแรกใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่า พอใช้มา 3-4 ครั้งนะคะ หนอนเริ่มจะ ดื้อยานะคะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบมีแนวคิดที่จะทำเกษตรแบบปลอดสารอยู่แล้วนะคะ ก็เลยสั่งเชื้อนะคะ จากในเน็ตเนาะ แล้วก็มาขยายนะคะ เป็นเชื้อ BT นะคะ สำหรับกำจัด หนอนเนาะ หนอนทุกชนิดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผีเสื้อนะคะ เมื่อวานนี้เข้ามาดูมาฉีดพ่นในแปลงนะคะ จะเยอะนะ แต่วันนี้ไม่มีเลยนะคะ โอเคเลยนะคะ ก็ท่านใดนะคะ ที่อยากทำเกษตรปลอดสารนะคะ ก็ให้นะคะ เริ่มทำได้เลยนะคะ ก็ยังมี ตัวที่มัน ชอนใบเราไปแล้ว นี่ ก็เด็ดใบข้างล่างออกนะคะ จะทดลองนะคะว่า ถ้าเราเด็ดใบข้างล่างออกเนี่ยนะคะ มันจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้เพิ่งเริ่มเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไปเรียนรู้ไปด้วยกันกับแม่เจี๊ยบนะคะว่า การทำเกษตรแบบปลอดสารเนี่ยมันจะทำยังไงง่ายไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ นะคะ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยติดตาม เป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่ง นะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของแม่เจี๊ยบนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็นะคะดูนะคะ บรรยากาศ ท้องทุ่งนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ป่า ดาวเรืองนะคะ จ้าวันนี้ก็ต้องขอ สวัสดีเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ